ดีค่ะชาวเอ้า ชาวมอนสเตอร์ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคอมเมนต์ชาวมอนสเตอร์กันนะคะทุกคน เป็นคอมเมนต์ที่มาจากชาวเบม่อนนะคะ แล้วก็จะมาตอบในฐานะแฟนคลับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะคะ
รับชมกันค่ะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ
ว้าวทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงที่ยอดไลค์คลิปจัดระดับความนิยมของสาวๆเบม่อนก่อนเลยนะคะทุกคน คือจะบอกว่า อ่ะก็มีคนดูเยอะ หนึ่งหมื่น คนนะคะ เมื่อลงเมื่อหกวันนี้ยอดหมื่นหนึ่งคือ คือแบบว่าสาวสาวเบม่อนคือดังอยู่นะทุกคน แต่ว่าคลิปอื่นคนอื่นน่ะดังกว่าเราเยอะแยะไปมากๆ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคนดูกันนะคะ แล้วก็ตอบด้วยตอบแบบคนทัศนคติดีนะคะ แล้วถ้าเม้นไหนที่มีคนกดไลค์เยอะนี่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำคลิปต่อไปต่อต่อไปของเราด้วยนะคะ เกี่ยวกับเบม่อนชาวเบม่อนทุกคนได้เลยนะ คอมเมนต์แรกนะคะ เมื่อสี่วันที่แล้วค่ะทุกคน อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ มันอ่านยากมากแล้วมันก็ยาวค่อนข้างยาวพอสมควร อ่ะคำคอมเมนต์แรกนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเกาหลีเขาชาตินิยม เขาเชียร์คนเกาหลีด้วยกันนะคะ ที่เขาบอกว่าเกาหลีชาตินิยมนี่จะหมายถึงด้านวงการเคป๊อปเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยโด่งดังในเรื่องของศิลปินเคป๊อปมากๆเลยค่ะ ดูอย่างจากพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ หรือพี่ลิซ่ามโนบะเนี่ยที่ได้ไปโกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลีแล้วก็หลายๆประเทศเลยเนาะ ประเทศไทยของเราก็โกอินเตอร์เหมือนกันนะคะทุกคน ก็เห็นได้เลยนะคะว่าพี่ลิซ่าดังมาจากประเทศเกาหลีแล้วก็ความสามารถตัวเองล้วนๆเลย เรียกได้ว่าเกาหลีนะคะเป็นชาตินิยมแล้วก็เก่งด้านนี้มากๆเลยนะคะ ส่วนเขาจะเชียร์คนเกาหลีด้วยกันก็น่าจะจริงนะคะทุกคน แต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยคนที่อยู่ในเบม่อนเนี่ยก็มีชาวเกาหลีเยอะพอสมควรนะ มากกว่าสองนี้ก็คิดว่าเยอะน่าจะมีใครบ้างนะไม่ได้ดูประวัติมาเลย แต่จะดูคนที่หน้าเขาคงเหมือนเกาหลีมากที่สุดนะ ก็คืออาฮยอนนะคะ ทุกคนหน้าเขาคงแบบมีความเกาหลีสุด แล้วก็น่าจะเป็นคนเกาหลีด้วยนะเฮียแล้วก็ใครอีกนะ ที่เป็นเกาหลีคนหนึ่งอะทุกคนโลล่าเปล่าน่าจะเป็นโลล่าไหมนะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะเขาก็จะบอกประมาณว่าอะความคิดคนเราไม่เหมือนกันนะ แต่มีคนกดไลค์ตั้งสามสิบเจ็ดคน ดูลิซ่าดังอินเตอร์ แต่ไม่ใช่ในเกาอ๋อเขาจะบอกว่าลิซ่าไม่ได้ดังในประเทศเกาหลีค่ะ เนื่องจากว่ามันมีกระแสด้านลบเยอะมากเพิ่งมายอมรับตอนที่ลิซ่าดังลิซ่ามีเงินเนาะอ่ะไม่ได้ดังในเกาเนาะแถมโดนเหยียดว่าเออใช่มันมีช่วงหนึ่งค่ะทุกคนตอนที่เราเด็กๆนะเขาว่าลิซ่าเนี่ยเอ่มมาทำงานหาเงินในประเทศเกาหลีเพื่อกอบโกยเงินนะคะ ก็เป็นดราม่าเนาะแถมโดนเหยียดกว่าจะยอมรับลิซ่าดังก็จนเกือบหมดสัญญานะคะ ก็แบบก็คือเขาเรียกว่าคอมเมนต์นี้ก็จะบอกประมาณว่าคนเกาหลีอวยคนประเทศเดียวกัน แล้วก็บอกว่าลิซ่าที่มีคนยอมรับเนี่ยเพราะว่า เออ โกอินเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็ ดังในประเทศอื่นอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของคนอื่นด้วยนะคะ แคนนี่พลิตาถือว่าดังเหมือนกันนะคะ ที่เราคอมเมนต์แบบนี้เราก็จะบอกประมาณว่าอาฮยอนหรือคนเกาหลีใต้ศิลปินเคป๊อปเกาหลีใต้ไม่ได้ดังแค่คนเดียวนะ แต่ว่า แคนนี่แล้วก็แพรพลิตาเนี่ยก็ดังเหมือนกันนะ ต่อไปนี้เขาเรียกว่า ถ้าไม่อวยอะไร ถ้าไม่อวยอะไรมาก็อายอน พยายามไม่ได้อวย เขาไม่ได้อวยอายอนนะคะ เขาชอบอายอน การที่เราจะชอบอายอนไม่ผิดเนาะ เพราะฉะนั้นที่เราจะชอบอายอนมันไม่ ไม่ ไม่ได้อวยเลยหรอก ก็คือเราชอบเขาอะ มันจะต้องชอบแบบว่าต้องมีเหตุผลเดียวหรอ ก็คือว่าเหตุผลที่จะอวยอะ อ่ะ นี่คอมเมนต์ก็น่ารักดีนะ คนนี้ตอบเรานะคะว่า แพรจ้า ถ้าในเกาหลีถ้าอินเตอร์คือแคนนี่อะไรอะ งง แพรจ้า อ๋อ แพรก็ดังหรือเปล่า ถ้าในเกาหลีอินเตอร์ก็คือแคนนี่นะคะ ไม่ใช่แคนดี้เนาะค่ะ จะพิมพ์ผิดนะ ก็คือแคนนี่นางค่ะดังในเกาหลี แพรก็ดัง ทุกคนดังหมด ชอบอายอนมันผิดหรอ เราก็คิดว่าคอมเมนต์นี้ถูกอยู่นะคะ ไม่ได้ผิดนะ ถ้าเราจะชอบสมาชิกคนไหนในวงนะ คือแบบแฟนคลับตีคันฉ่ำมาก ชิกิพาริตาค่ะ ใช่ค่ะ เราคือทีมคนไทยนะ เราต้องเข้าข้างคนไทยของเรา แล้วก็ดันคนไทยของเราเนี่ย ให้ไปโกอินเตอร์ให้ถึงต่างประเทศให้ถึงฝั่งนะคะทุกคน คอมเมนต์ที่สองค่ะทุกคน คนนี้เขาบอกว่าเราชอบน้องแคนนี่หรือแคชิกิต้า น่ารักสวยสนซุกซนสดใสด้วย หุยทุกคนมีคนรักแคนนี่เยอะมาก ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็คิดว่าแคนนี่เนี่ยน่ารักซุกซนสดใสจริงๆนะคะ น่ารักสุดๆ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะทุกคน เพราะเราก็ บอกแล้วนะคะว่าอาจจะชอบใครก็อย่าลืมคอมเมนต์มา ก็มันมันไม่ได้มีอะไรผิดอยู่แล้วทุกคน ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็มีคนชอบแคนนี่เยอะมาก ต่อไปนะคะ คอมเมนต์ที่สามค่ะ เมนจิกิต้า อุ้ยทุกคนเมนจิกิต้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้ก็บอกว่ารักจิกิต้าเป็นแฟนคลับจิกิต้า อุ้ยเป็นแฟนคลับจิกิต้ามันแอดเลยดูสีหน้าโปรไฟล์แอดยังเอาชิกิต้าขึ้นเลย แล้วก็หน้าตาชอบน้องแสงเหนืออะแสงเหนือก็คือโรรานั่นเองค่ะ ส่วนอะ เป็นเมนชิกิต้าชอบชิกิต้าเป็นแฟนคลับชิกิต้า แต่ก็ชอบหน้าตาคนนี้คิดว่าชอบ อะถูกชะตาถูกถูกจริตถูกจริตก็น่าจะเป็นแสงเหนือโรรานะคะ ส่วนเสียงร้องเนี่ยชอบพนิตาเสียงเขานุ่มเสียงเขานวลเสียงเขาน่ารักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ รวมๆแล้วคอมเมนต์นี้ก็ บอกว่าชอบชิกิต้า ส่วนหน้าตาชอบโรราเสียงร้องชอบพนิตานะคะ ครบเครื่องครบเครื่อง มาดูคอมเมนต์ที่ เท่าไหร่แล้วนะสี่นะคะทุกคน อาฮยอนเธอครบเครื่องจริงๆ แถมพูดภาษาจีนได้ด้วยจริงค่ะอายอนแบบว่าพูดหลายได้หลายภาษาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการดีเลยนะที่เราพูดได้หลาย ที่อายอนเนี่ยพูดได้หลายภาษาเนาะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วก็น้องแคนนี่ค่ะ น้องแคนนี่ น้องแพรก็สวยเก่ง ส่วนที่เหลือก็สวยเก่ง การจัดอันดับมันเพิ่งเริ่มต้น อนาคต อ่ะ อันดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ยังไงเบนมอนเบม่อนต้องมีเบบี้มอนสเตอร์ต้องมีเจ็ดคน ใช่ค่ะ อาจจะมีอันดับคลาดเคลื่อนเนาะ วันนี้อาฮยอนดัง วันหน้าทุกคนก็ดัง ดังทุกคนเลยนะ ดังทุกคนแฟนคลับอย่าตีกันนะคะ คอมเมนต์นี้ก็คือบอกว่าอย่า ก็คือแบบประมาณว่า อ่า สาวๆทุกคนดังนะคะ น่าจะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เราเมนคนไทย น้องแพรพริตามาที่หนึ่ง ตามด้วยชิกิต้าจบอ่ะ จริงค่ะ เราควรสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้คนไทยของเราเนี่ย ไปโกอินเตอร์ได้จริงๆ แล้วก็ทำตามส่งคนไทยคนเดิมของเราเนี่ย ส่งถึงความฝันค่ะ ต่อไปค่ะ จริงหรือจริงเนี่ย จริงลูกะ จริงลูกะนะ ได้อันดับสอง จริงๆนะลูกะได้อันดับสอง แต่นางแบ๊วน่ารักมาก แต่เวลานางออกยอดดูแทบน้อยสุดอะ เราเมนน้องแพรแต่รักทั้งเจ็ดคน ใครดูรายการก็โดนตกทุกคน แทบจะไม่ได้ปักเมนเลย อ๋อ เขาบอกว่าเขาดูทุกคน ชอบทุกคนนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ปักเมนเลย เดี๋ยวค่อยปักเนาะ เออเออ เดี๋ยวขอดูไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ต่อไปคนนี้ชิกิต้ารักชิกิต้าเยอะมากค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ เมนน้องแพร โอ้โห พลังคนไทยโคตรเยอะ ต่อไปค่ะ ส่วนตัวไม่ชอบคอนเทนต์จัดอันดับภายในวงเดียวกันเขารักกัน แต่แฟนคลับอาจจะโต้แย้ง ถ้าแรงก็ถึงขั้นทะเลาะกัน แล้วก็ โอ ที เจ็ด คืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็คือคิดว่าเบม่อนรักกันจริงนะคะ เบม่อนรักกัน ถ้าไม่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ จะไม่ทำอีกนะคะ เราเคารพการตัดสินใจของคนที่ดูเบม่อน แล้วก็เราในฐานะคนทำคลิป คนรักเบม่อนนะคะ ก็เรายอมรับทุกการตัดสินใจค่ะ ถ้าแฟนคลับเบม่อนบอกว่าไม่ดีเนี่ย เราก็คิดว่าไม่ดีเหมือนกันค่ะ การที่เราทำแบบนี้ก็อาจจะคิดน้อยไป หรือไม่ก็อาจจะไม่เหมาะสมตรงไหนขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ชอบทุกคนแต่ชอบพลิตามากที่สุดจริงครับ เหมือนกันเลย ต่อไปผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่ามองขาดการที่ดูความยิ่งใหญ่ของแต่ละคนมันดูจบ ดูจนจบยุคสมัยเจนที่เดบิวต์ครับ อันนี้ไม่เข้าใจเท่าไหร่เลยไม่สามารถตอบได้เลย อาฮยอนครบเครื่องจริงแต่พออยู่ในวงก็ไม่ได้กลมกลบกับคนอื่นเท่าไหร่ จะให้ดีควรเดเดี่ยวครับ เราคิดว่าความคิดเห็นของแฟนคลับสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนคลับเนี่ยก็จะไม่มีศิลปิน เคป๊อป ที่โด่งดังหรือโกอินเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเคารพความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้น เขาบอกอาฮยอนต้องไปเดเดี่ยว แต่ก็ไม่รู้อะค่ะ แต่เราคิดว่าอาฮยอนมันก็กลบกับคนอื่นได้อยู่นะ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น อาฮยอนน่ารักดีนะ ชิกิต้าลิซ่า เวอร์ชั่น soft ลงมาหน่อย ดังมากยาวนานหลายปีแน่ๆ การันตีอันดับหนึ่ง ชิกิต้าต้องดังเหมือนลิซ่า นะคะ แต่ว่ามัน soft ลงมาหน่อยไม่ได้เก่งเหมือนลิซ่ามาก แต่ก็น่าจะดังนานนะ การันตีว่าชีต้าเนี่ยอันดับหนึ่งเนาะ ต่อไปรามิคายอายอน ยังไงอะสวยเหมือนกันมั้ง เก่งเหมือนกันมั้ง อาสะคนนี้ แรกๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ค่อยๆทรายขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่มีไม่มีหยุดเหมือนพลิตา ใช่ค่ะ เราตอนแรกเราก็คิดว่าอาสะแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าอาสะเก่งนะพลิตาแค่ขยายฐานแฟนสากลทั่วโลก ให้ได้ยึดไทยเป็นที่มั่นแข็งแรง แรงเหนียวแน่นที่สุด ผมเชื่อว่าอันดับสองแน่นอน หน้าคมตาโตหวานฉ่ำเหมือนกวาง ผิวแทนสวยแบบดาราไทย อันนี้เห็นด้วยนะคะทุกคน ต่อไปโรร่ากับรุกะน่าเป็นห่วงที่สุด ถ้าแผนโปรโมทไม่ดีเจ๊งเร็ว โอ้โห แต่เราคิดว่าคนที่แรปได้อะเก่งอยู่นะ เหมือนลุกะเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่า สมาชิกที่แบบ แรปได้อะคือก็เก่งนะ ถ้าขาดเขาไปอะเพลงมันก็ไม่สมบูรณ์นะ ขาดโรล่าขาดลุกะก็ไม่ใช่ Baby Monster ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยอะไรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเข้าใจด้วยนะคะ ต่อไปอย่าหาทำเลยแบบนี้อยากให้น้องดังไปด้วยกันมันคือขวัญกำลังใจ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำคลิปให้ถูกใจหรือว่าทำให้สมาชิกเขา ตัดขัดแย้งกันทะเลาะกัน เอาไปค่ะ แต่ดูจากแฟนแคมอะไรนี้หนึ่งอาฮยอนสองชิกิต้าสามแพรสี่อาสะห้ารุกะ รอร่ากับรามิ ก็คิดเหมือนกันนะคะ เราชิกิต้าจบนะคะ รักทั้ง รักทั้งวงนะ แต่แบบเมนคือเราคือน้องแพรกับโรร่า ต่อไปค่ะเฮ้ย หนึ่งอาฮยอนสองชิกิต้าสามรุกะสี่พาริต้าน่ารักมาก คือเราส่วนมากที่อ่านมาเนี่ย คือแฟนคลับมักจะทะเลาะกันแล้วคิดมันไปเองมากทุกคน แต่ว่าไม่รู้สิ ไม่รู้ไม่รู้จะตอบยังไง แต่ว่าทุกคนสมาชิกทุกคนอะรักกันกลมเกลียวกันทำไมเธอต้องทะเลาะกันด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือแบบว่าสาวๆเขาน่ารักมากๆค่ะทุกคน น่ารักสุดๆอะ พูดจริงนะตอนมีหกคนดูดีกว่า เพราะอายอนไม่เข้าคีย์เลยดูเหมือนจะพยายามโดดออกมาเสียงสูงสวยๆพัสตาเลอะกว่าเพราะกว่า เออก็คิดเหมือนกันละมั้ง เมโลล่าค่ะ ชอบอายอนที่สุดเหมือนกันค่ะ ต่อไปชอบพาริตาเหมือนกันค่ะ ไม่ควรจัดอันดับอันดับจะทำให้แฟนคลับทะเลาะกันอะ ถ้าทะเลาะกันต้องเป็นปัญหาของแฟนคลับค่ะ ไม่ใช่ปัญหาศิลปินเนาะ อาฮยอนแรปสู้ลูกะกับอาสาไม่ได้ อาฮยอน ทำไมคนไม่ชอบอาฮยอนกันเลย น่าจะพอๆกันนะคะ เราชอบทุกคนแต่ชอบสุดคือชีต้าเหมือนกันค่ะ ชอบแพรบริตาเหมือนกันค่ะ ต้องยอมรับว่าอาฮยอนดังสุด ด้วยความสามารถทุกด้านและเสียงที่โดดเด่น ใช่อายอนทำเสียงสูงได้นะทุกคน อายอนผมชอบแอดครับ เออ โอเคค่ะ เด็กไทยอยู่ในสายเลือดแต่รักอาสะ ไม่ดีเลยจัดอันดับใครดังสุดไม่รู้จะได้อะไรน้องๆน่ารักทุกคนและ ทีมคือพี่น้องขอโทษด้วยค่ะ เยอะ เยอะจริงๆค่ะ อี พี สองค่ะทุกคนไม่ไหวเมื่อยปากมาก